กับสบายดีเนาะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็เอากระเปียกมาให้พ่อเฒ่าเนาะ เราก็อยู่กับเพื่อนเราอยู่เพื่อนกับหลานสองคนเนาะ ผู้นี้เบิ่งว่ามึงมึงก็เบิ่งอะไรว่าแต่ละมื้อ
เออ
บ่ เราอยู่กับหลานสองคนแล้วลูกก็ได้อยู่บ่
ลุกได้
ลูกได้บ่ <coughs> ก็เอาก็เอากระเปียกเนาะกระเปียกเอากระเปียกกรณีเนาะมาให้เรา ตอนนี้ก็อยู่เพื่อนพ่อเฒ่า
จริงเด้อชื่อว่า
<laughs> นี่กระเปียก
กินได้
กินบ่ได้บ่ อืม
แต่กินข้าวก็เป็นไข่เช้านี้
เดี๋ยวเอาแม่ขนอน
อืม
ยังห้าค
ขนอน
อืม
ำ ห้าคำบอก
ขนอนอย่างขนอน
อืม
ขนอนอย่าง
จะว่าไปใส่เพื่อน
หืม ไป
ทีละน้อย
แล้วน้อยอยู่เฮือน
ฮะ
อยู่เฮือน
เราอยากไปคือกัน
จะไปขายเครื่องบ่
อืม
มันไปขายเครื่อง
อืมไปขายเครื่อง
กินอะไรให้เขาลงเสีย
แต่เราจม
หืม
แต่เราจม
ให้กัน
จมยัง
ที่กินเสีย
จมอยากไปเฮือนเจ้าหั่นแหละ
บ่ มันมันมันไปขายเครื่องมันเห็ดกระปอกกระปุ้นเด้
แล้วก็เดี๋ยวนี้เรายังเก็บขนมอยู่
อืม
ไปเอาโอ้โห
ใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป
ต่อมันสอง
แล้วเขาต้องรู้
เจ้าก็ลุกได้อยู่บ่ก่อน ลุกลุกก็ได้บ่
เขาก็ต้นแล้ว
พวกไผ่นะฮะ
ต้นปลายสองต้นเกือบห้าสองต้น
พวกมีเถา ฮะ พวกมีเถา
ลุกย่างก็บ่ได้แล้วเนาะ
น้ำน้ำ
โอ้ย
น้อยมันน้ำน้องมันห่าง
เลย
อืม
มันกลับไปเลี้ยงงัวเลย เกี่ยวเขาอยู่หน้าดง
อืม มาส่งกระเปียกให้อีละน้อยต้มกระเปียกมัน
ย่างหัวเข่า
อืม
แค่เขาที่
นอนนะแม่
อืม
พอรู้ใจ
ยังเด้อ
อืม
เมื่อยคืนนี้ก็
มาเก็บเอา
อืม
มาชิโยน
มันห้าเมื่อย
อ่ะ ชิโยนชิโยนได้
อย่าดื้ออี นี่เล่นขึ้นไป มาอยู่น้ำปลาเขา
บอกอีลาน้อยเลยเด้อ
มามาอยู่จังมือเลย หืม
มีจังมือล่ะ
กินต้องอะไรเขา
สองมือ
เอาน้ำเขาก็ยังกินอะไร
เราอยู่คนเดียวเนาะบักนี้ไปอยู่นำคนอื่นแล้วก็หาก็มาวังสองมือ บอกว่าได้ได้ก็
อดเอานี่แหละ
อืม
หายยามัน
อืม
ตาย
อืม
ไม่โชว์พี่
ที่ให้มาเรียนอะไร
ไม่โชว์พี่ชื่อใหม่
อืม
มาแล้วไม่ชื่อ โตนะปัญหา
พันมาทีเดียวแหละ
อืม
นะนะ
มาจบ ถึงวันที่ชื่อปีปลามาให้
นะ เพลงมึงขอพับพับ
อืม
ที่ปลาเอา
พับ
บ่ได้ห้าตอนนั้น
อืม
บัดนี้พันห้า
นะ
อืม
พับ
อย่านะ
เดี๋ยวไปเอาบ่วงมาบ้าไว้ก่อน
โอ้ย
บ่วงบ่วงเด้ อี
ฮะ
บ่วงเด้
อยู่หันหันเลย โอ้บังหลาย
นี่
ฮะ
<coughs> เดี๋ยวล้างบ่วงก่อน
ว้า อยู่ลองเอาใหม่ก่อน
ดูว่าไม่แล้วกิน เรากินได้ก็กินได้
บ่อีบ่เฒ่ากินบ่ได้บ่
บอก
เอาเรื่องการเอา
เรากินแล้วกันมีแต่ห้าออกห้าออก
บ่ บ่วงกับข้าวขี้เมียงเบิดกว่าอันเลยใช้บ่วงนะเมื่อกี้
ว่างดูสิกันนี่
ใช้เอาเอากินเลยถอกกินกับพ่อเฒ่าเลย
เรียนเรื่องใคร
เออ ถอกเลย ถอกกินกับเราเลยเอากับปุ้นมาให้เอากับเปียกมาให้
อ้าวอีก
อ่าบักเอ็มมันอิ่มเลยบักเอ็มหน่อยถอกกินรสกับเปล่าฮะ
อื่น
อืม
ค่อยก็หาเช้านี่ตอนเช้านี่ก็
อืม
กินข้าวห้าคำ ข้างทางออก ขึ้นที่ครึ่งโถครึ่งโถ
อืม
ขึ้นแล้วก็
นี่ดิพระเจ้า
บอกรถนั่นแผ่นแห้งเต็กออก
อืม
สมหน้ามันแหละ
อืม
ยามาให้กินโยยาก็ เขาเอา กินเช้าสองแรงสอง เป็นพันห้าหกเม็ดโยมันก็เมาแล้ว
กินข้าวก็ไปสั่งเจ้ากินข้าวก็ไปสั่งเจ้า
กินสองเมา
เนาะ จะกินข้าวก็ไปสั่งไข่
โอ้ย
เอาไข่
เอาไปดิ
แกงไข่
มันนี่ก็มาเอากระเปียกมาให้แล้วก็มาเยี่ยมเราเลย เนาะ
ดูนะ
เราก็จะได้เมื่อแล้วเราเด้ ต้มใส่
เอาเปียก
กิน
ต้มจะเป็ด
ชีสเป็ดได้
แล้ว
ได้ เป็ด
ต้มใส่เป็ดได้
เห็นไหม
บ่ได้ใส่
เอ็นนี่
บ่ได้มีมันกินแล้ว
บอกเอ็นนี่บอก
อืม เออแม่นแล้วบ่ได้มี
เอ็นนี่
อืม
คุณเอมี่อ่ะ
กินแล้วกิน
กินแล้ว เรากินมาแต่เฮือนแล้ว
กินอยู่นอกไปหมดจังขึ้น ข้าวมันกินอยู่นอก บ่ คอย
ให้ผูกแขนมึงแกกี่หลายนะ
ภาคแล้วก็ แน่นขึ้น
ให้ผูกแขนมึงหลาย
กลางหัวใจเมื่อย
เอามีหลุด
เมื่อยบ่
ไอ้ก๊อฟ เอาถูกไอ้ก๊อฟนี่ก็ถูกหายไป
ทางมันขึ้น
นี่
ก็
เอาในหลุด
แทงชงมันมาครับ
ก็มาให้
อืม
เอาเอง
ชื่อยาอะไรให้มากินกับกับ
เราให้
อืม
โยน้องของเขา
เราเห็นแล้ว
เขา
นะเราบ่เห็น
เข้าใจเสีย
อืม
เราไปเลี้ยงวัว
สองเมตรสอง
อืม
แรงสองเมตร
เรามาเลยบัด
อืม
ทุกคนเพิ่นเอาลายมาลาย
คุณเจ้าก็ไปบ่แหละอยู่นะ
มันสามสี่เมตร
อืม
มันก็เบื่อแล้วเมาแล้ว
เฮ้ยชิมเจ้ามาหาเราลงน้ำ
อืม
นะ
จะไป
แล้วนะ
ไม่
ไปจุ้มเจ้าโดดน้ำค่ะ น้ำ
เข้าเข้ารับบ่นี่ก็ครับเข้านบกดบ่นี่ เข้านบกดบ่นี่ก็
เออ
บ่ เอ่อมื้อนี้ก็มามาเยี่ยมอีพ่อเฒ่าเนาะก็เอากับ
อาบน้ำเจ้าแล้วแล้ว
น่าจะมาเฮาบ่ยังยังยังเข้างานบ่ เว้ย ยังเข้า
ฮะ
ยังเข้างานบ่หรือเข้าดอนแหละตัวยังเขียวอยู่น่ะ
เอางาน
เข้างาน
น้อย
เอางานสูง
เข้าดอ เข้าดอ ก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะก็มาเยี่ยมพ่อเฒ่าเนาะก็
สอง
เราอยู่สองคนกับหลานนะเพราะว่าเรา หลานก็หากมาวังสองซัมเมอร์นี่แหละหาก็ตะกี้ก็อยู่น้ำอยู่น้ำป้าเนาะ
สองมือ
ก็มาเยี่ยมเราเอากระเปียกมาให้ เนาะก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยเนาะ
หลาย
บาย